สวัสดีครับ วันนี้มีกล้องมานำเสนอนะครับ กล้องกำลังขยาย 30 นะครับ กล้องกำลังขยาย 30 เท่านะ เลนส์อยู่ที่ 21 มิลนะครับ เลนส์ก็ใหญ่กลางๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่อง เขาจะแถมตัวนี้มาให้นะครับ กล่องนะ ดูซิส่อง 25 ศตวรรษนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าโฟกัสไวไหม อันนี้ส่องเปล่าๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขยายนะ ส่องเปล่าๆ เปล่าๆลองกล้องก่อนเลยเนาะ นะครับ ปึ๊บ นี่ วันนี้เรามาส่องผ่านเลี่ยมนะครับ ส่องผ่านเลี่ยม นี่เป็นไง คมอยู่นะ ส่องผ่านเลี่ยมนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองขยายขึ้นอีกนะครับ ประมาณ 1.5 เท่านะครับ ประมาณ 1.5 เท่านะครับ ดูซิว่าเป็นยังไง ว่าโฟกัสเร็วไหม
พ่อขา
ไปไหนคะเด็กๆ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพ่อจะเสร็จเดี๋ยวพ่อจะเสร็จแล้วลูก
พ่อ อุ้ย
มีมดหรือเปล่า ระวังค่ะ
ไม่มี
เดินระวังนะ โอเค เห็นไหมครับ ดูด้านหลังนะ อันนี้ 1.5 เท่านะครับ ของกล้องถ่าย นี่
เข้าไปอะไรตรงนั้นเนาะ
ตรงนี้ มันเงียบและสงบดีครับ พ่อมาส่องพระ ก็เลยเอากล้องส่องพระราคาถูกนะครับ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชม ตัวนี้ถือว่าโอเคนะส่องใช้ได้เลยนะครับ
ทำไมพ่อพี่
30x เนี่ย เจาะได้ดีเลยนะเนี่ย
หาก้อนหินให้ไหม
เดี๋ยวผมจะลองขยายมากกว่า ตอนนี้ 2.4 2.3 เอา 3.2 เอา 3.3 ลองดูนะครับ กำลังขยาย 3.3 ซึ่งส่องตาเปล่านี้ก็เกือบชัดแล้วนะครับ คราวนี้ใส่กล้องเข้าไป โอ้เบลอเลย
อืม
แต่มันก็จะดีดๆหน่อยนะครับ
อุ้ยก้อนหินไหน
เพราะว่า คุณภาพของกล้องตัวถ่ายด้วยเนาะ แต่กล้องโฟกัสดีจริงครับ กล้องพระนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาตะกร้ามาให้นะ อยู่ที่ประมาณ ที่ผมดูล่าสุดเนี่ยประมาณ 40 กว่าบาทนะครับ
พี่สา
ดูอันนี้ 1 เท่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเจอแว่น
อืม
30 เท่านะครับ เห็นไหม ชัดดีมากครับ ชัดดีมาก
ไม่เป็นไร
โอเคครับผม กดสั่งในตะกร้านะครับ ด้านล่างซ้ายของวิดีโอนะครับ ขอบคุณครับ